สวัสดีครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นนส3นะครับ ติดเขาปลาล้าหุบป่าตาดนะครับ4ไร่เศษนะครับ ด้านนี้ติด ทางลาดยางนะครับ ติดทางลาดยางหน้ากว้างนะครับ หน้ากว้างประมาณ 250 เมตร ด้านติดลาดยางนะครับ วิวเขาสองด้านเลยครับ ด้านนี้ก็เป็นวิวเขา ส่วนทางด้านนี้เนี่ยจะเป็น คลองน้ำครับ ด้านนี้ติดคลองน้ำตลอดแนว นะครับ ด้านนี้ติดวิวเขาใกล้หุบป่าตาดครับ ห่างจากสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยประมาณ 3 กิโล นะครับ แหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อของจังหวัด สนใจติดต่อมาครับ4ไร่เศษ